นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้น จำเป็นจะต้องมีการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation สำหรับคำแนะนำครอบครัวเพื่อเตรียมความพร้อมกรณีมีผู้ต้องแยกกักอยู่ที่บ้าน คือให้แยกส่วนหรือพื้นที่เว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร หากมีพื้นที่จำกัดให้จัดทำฉากกั้น ระหว่างผู้ต้องแยกกักตัวและคนอื่นๆในครอบครัวควรจัดห้องพักให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้ดี มีแสงแดดเข้าถึง ต้องแยกของใช้ส่วนตัวเช่น ผ้าเช็ดตัว แก้วน้ำ จานชาม ไม่ใช้ปะปน รวมถึงแยกการทำความสะอาดเสื้อผ้า การใช้ห้องน้ำกรณีไม่สามารถแยกห้องน้ำได้ ให้ผู้อื่นใช้ก่อน ส่วนผู้แยกกักตัวให้ใช้เป็นคนสุดท้าย พร้อมทำความสะอาดให้เรียบร้อย ด้วยการชุบน้ำยาฟอกขาวความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ควรเตรียมถังขยะมีฝาปิดมิดชิด และของใช้ส่วนตัวไว้สำหรับผู้ป่วยโดยเฉพาะ ทั้งในบริเวณที่ห้องนอนและห้องน้ำ หากมีห้องนอนเดียวต้องนอนร่วมกับคนในบ้าน ต้องเปิดประตูหน้าต่างให้โล่งโปร่งที่สุด พยายามอยู่ห่างจากคนในครอบครัวให้มากที่สุด และวัดไข้ทุกวัน หากพบมีไข้สูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ร่วมกับมีอาการทางเดินหายใจ ตาแดง ผื่นแดง ถ่ายเหลว หรือหากตรวจวัดค่าออกซิเจนในเลือดแล้ว พบว่ามีค่าต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ไปพบแพทย์ทันที ส่วนการปฏิบัติตัวของผู้ที่พักอาศัย และผู้ดูแลที่อยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อในบ้าน คอนโด หรือแฟลต ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำ และสบู่นานอย่างน้อย ยี่สิบ วินาที แยกของใช้ส่วนตัว แยกการกินอาหาร และไม่ดื่มน้ำร่วมกัน เก็บล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน นำไปผึ่งแดดให้แห้ง เตรียมจัดของใช้สำหรับผู้ต้องแยกกักกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้แยกกัก โดยเฉพาะในห้องที่ใช้เครื่องปรับอากาศแยกตะกร้าผ้าและแยกซัก ส่วนการใช้เครื่องซักผ้าและการตากสามารถรวมกันได้ ควรทำความสะอาดบ้านสม่ำเสมอทุกวันด้วยน้ำยาถูพื้นหรือน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับเช็ดพื้นผิว และน้ำยาอเนกประสงค์บริเวณจุดสัมผัสต่างๆ สำหรับการกินอาหารต้องเน้นปรุงสุก กินอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำสะอาด หกถึงแปด แก้วต่อวัน พักผ่อนให้เพียงพอ หากิจกรรมผ่อนคลายเพื่อลดภาวะเครียด และในแต่ละวันให้รวบรวมขยะหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วไว้ในถุง ก่อนทิ้งให้ใส่น้ำยาฟอกขาวสองฝา ก่อนใส่ถุงอีกชั้น ปิดปากถุงให้สนิท พื้นที่ส่วนกลางต้องทำความสะอาดเป็นประจำทุกวัน และเพิ่มความถี่ในจุดเสี่ยง โดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่มีการสัมผัสร่วมกันบ่อยๆ นฤมล อุดมพร รายงาน